ย้อนเวลากลับไปกว่า 2,500 ปีก่อน ในค่ำคืนที่พระจันทร์เต็มดวงส่องสว่างนวลใหญ่ งดงามที่สุดในรอบเดือนสาม ณ ป่าไผ่แห่งหนึ่งที่ชื่อว่า วัดเวฬุวัน ซึ่งเป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังประทับอยู่อย่างสงบ แต่แล้วเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ก็เริ่มขึ้น มันเริ่มจากพระภิกษุรูปหนึ่งเดินทางมาถึงวัดเพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ จากนั้นก็มีอีกรูป แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่ง คณะแล้วคณะเล่า ทยอยเดินทางมาจากทุกทิศทุกทาง ราวกับมีแม่เหล็กขนาดใหญ่ ดึงดูดท่านเข้ามายังจุดเดียวกัน ในสมัยนั้นไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีจดหมายด่วน ไม่มีใครส่งข่าวบอกกันแม้แต่คนเดียว แต่หัวใจของท่านกลับสื่อถึงกันอย่างน่าประหลาด จนในที่สุด ลานวัดที่เคยเงียบสงบ ก็เต็มไปด้วยพระภิกษุสงฆ์ถึง 1,250 รูป นี่คือความมหัศจรรย์ข้อที่หนึ่ง การมาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย แต่เมื่อพระพุทธองค์ทอดพระเนตรไปยังที่ประชุมนั้น พระองค์ทรงเห็นความมหัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่ พระภิกษุทุกรูปที่นั่งอยู่เบื้องหน้าพระพักตร์นั้น ไม่ใช่พระธรรมดาทั่วไป แต่ดวงตาทุกคู่ที่มองมานั้นเปล่งประกายแห่งความบริสุทธิ์ เพราะทุกรูปล้วนบรรลุเป็นพระอรหันต์ ผู้ที่จิตใจสะอาดหมดจดจากกิเลสโดยสิ้นเชิงแล้ว นี่คือความมหัศจรรย์ข้อที่สอง ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น พระพุทธองค์ทรงระลึกได้ว่า พระอรหันต์ทั้ง 1,250 รูปนี้ ล้วนเป็นผู้ที่พระองค์ทรงบวชให้ด้วยพระโอษฐ์ของพระองค์เองโดยตรง ที่เรียกว่า เอหิภิกขุอุปสัมปทา ซึ่งเป็นเครื่องหมายของผู้มีบุญบารมีที่สั่งสมมาอย่างดี นี่จึงเป็นความมหัศจรรย์ข้อที่สาม และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นพร้อมกันในคืนวันเพ็ญเดือนสาม ซึ่งเป็นความมหัศจรรย์ข้อที่สี่ พอองค์ประกอบแห่งความมหัศจรรย์ทั้งสี่มาบรรจบกัน พระพุทธองค์จึงทรงเห็นว่าเป็นโอกาสอันประเสริฐที่จะมอบคำสอนที่เป็นเหมือนแผนที่หรือหัวใจหลักของพระพุทธศาสนาให้แก่เหล่าพระอรหันต์ เพื่อนำไปเผยแผ่ให้เป็นทิศทางเดียวกัน หลักการนั้นเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งว่า 1. หยุดทำความชั่วทุกอย่าง 2. ขยันทำแต่ความดี 3. หมั่นขัดเกลาใจของตัวเองให้ขาวสะอาดอยู่เสมอ เรื่องเล่าในค่ำคืนนั้นจึงกลายเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่เรารำลึกถึงกันในวันมาฆบูชา เป็นวันที่ความดีงามและความมหัศจรรย์ได้มาประชุมพร้อมกัน เพื่อมอบหลักการอันเป็นอมตะไว้ให้พวกเราได้เดินตามรอยมาจนถึงทุกวันนี้